นี่เนาะ นั่งอยู่ใต้ต้นน้อยหน่านะคะ แปลงนาหลังบ้าน เหมือนจะมีใครมาดึงที่นั่งเรานะคะ มาดึงที่นั่งเรานะคะ นั่น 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 ดึงใหญ่เลยนะจ๊ะ หมาดื้อเบาะนั่งนะคะ มาหน่อย มาหน่อย ดึงที่นั่งคนใหญ่เลย เอา คนก็นั่ง หมาก็ดึง เอา หมาลักดึง ลักดึงขอนไม้เขา เรามาอยู่ใต้ต้นน้อยหน่านะคะ ปู่กับย่าก็เล่นกันอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ทุ่งข้าว เราอยู่ที่ทุ่งข้าว แปลงหลังบ้านเรานะคะ บรรยากาศยามสายๆ นะคะ กับข้าวทุ่งนาที่เขียวขจี ปู่คุณย่าเล่นอะไร